มาอุ่นใจมา มา
โอ้ ฝานฝานบ่ายพ่อยัง
ยิ้มหวาน โอ้โห ใจอุ่นใจดูน้องตีขาตีขาตีขาแรงๆลูก
ใจยิ้มหวานยังไงคะ
เอาไปหาคุณพจน์ไปหาคุณพจน์
ใจยิ้มหวานยังไงคะ
อร่อยแล้ว มาเลยปล่อยมาปล่อยมาเลยปล่อยมาสิ โอ้ กลัวอะไรลงมา ชูสองนี้ก่อนชูสองนี้ก่อนอี
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ ฝันไปเห็นไหมพาฝันยังลั่นเล่นเลย มาแล้ว
สนุกไหมคะ
ไม่ลืมตาเลยหลับอีเลย
คุณใจ
ยายสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
ดูก่อน
หันหน้ามาก่อน
ดูหาพ่อก่อนดูหาพ่อก่อน
ไปเลย
มาสองคนนี้ด้วยมาคนเดียว นี่ใช่ไหมคะ เหมือนแม่เลยอ่ะเหรอคะแบบแบบที่พาฝันลงมาใช่ไหมคะ
โบกมือด้วยโบกมือ
โบกมือโบกมือ ไปลงมาด้วยไป โอ้ย จับ ยังจะ
โอ้